ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับเราลงพื้นที่ไปดูสถานการณ์น้ำท่วมที่หมู่บ้านน้ำลัดหมู่ 6 ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากันหน่อยครับถูกเอาก่อนเพื่อนอีกแล้วครับที่อื่นท่วมไม่ท่วมไม่รู้แต่ที่หมู่บ้านน้ำลัดท่วมทุกทีท่วมทุกครั้งถ้ามีฝนตกหนักๆคือไม่ต้องนับนะครับว่าท่วมปีละกี่หนท่วมกันแบบหัวปีท้ายปี ท่วมทีกว่าเบอร์มาเลยครับอย่างเมื่อวานนี้ครับสงขลาบ้านเราเจอฝนถล่มหลายที่ครับลากยาวทั้งกลางวันจนถึงกลางคืนรุ่งเช้ามานี่น้ำลัดท่วมเลยครับน้ำจากเขาน้ำค้างเทือกเขาสันกาลาคีรีชายแดนไทยมาเลเซีย ไหลมาครับรอบนี้มาเป็นก้อนมาแน่นมาหนักกว่าทุกรอบในปีนี้ทำให้น้ำในคลองล้นเข้าท่วมถึงหมู่บ้านเลยครับท่วมถนนท่วมบ้านท่วมสวนยางท่วมสวนผลไม้ท่วมทั้งบ้านเองบ้านเพื่อนบ้านเมียหลวงบ้านเมียน้อยบ้านเจ้าเด้ก็ท่วมบ้านลูกเด้ก็ท่วมบ้านเมืองบ้านกูบ้านสูบ้านเราบ้านเขาบ้านเองบ้านเช่าท่วมหมดครับดีนะครับที่ท่วมไม่สูงเท่าไหร่ครับคนยังเดินได้รถยังเข้าออกได้แต่ที่บางหลังไม่กล้าออกไปไหนนะครับเพราะว่าเจ้าเด้มารออยู่หน้าบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับตอนนี้ทางตำรวจสภ.สะเดาและก็นายกอบต.สำนักแต้วครับลงพื้นที่มาดูมาเตรียมพร้อมช่วยเหลือชาวบ้านนะครับถ้าน้ำสูงขึ้นกว่านี้จะได้เอาทันช่วยทันแต่ว่า ดูแล้วนี่น้ำที่ท่วมนะครับเป็นน้ำที่ไหลผ่านหากไม่มีฝนตกซ้ำก็คาดว่าสถานการณ์น่าจะคลี่คลายภายในวันนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือมวลน้ำจะไหลต่อไปยังพื้นที่ ซึ่งเป็นที่ลุ่มนะครับก็ที่เช่นบ้านลุ่มเขตเทศบาลตำบลสะเดาและก็พื้นที่ตำบลปริกครับซึ่งเป็นเส้นทางน้ำก่อนที่จะไหลลงคลองอู่ตะเภาครับพี่น้องที่อยู่ในเส้นทางน้ำที่มีปัญหาน้ำท่วมทุกครั้งครับเตรียมตัวไว้หน่อยก็ดีนะครับวันนี้ไม่ต้องออกไปไหนครับนอนแลหนังแลหน้ามึงหน้ากูอยู่ที่บ้านดีกว่าครับเผื่อไว้เผื่อไว้มาม่าปลาป๋องปลาส้มปลาแดดเดียวปลาจิ้งจางปลาลังปลาเค็มไข่เป็ดไข่ไก่ข้าวสารน้ำตาลแก๊สไฟฉายใบจากยาเส้นโคกเมาอะไรนี่เตรียมไว้ให้พร้อมครับเพราะว่าตอนนี้บ้านเรานี่เข้าสู่หน้าฝนแล้วถึงน้ำไม่ท่วมแต่ถ้าฝนตกหนักออกไปไหนไม่ได้นี่ก็ไม่พลือครับมันมีกินไม่ใช่แต่บ้านเมียหลวงนะครับบ้านเมียน้อยก็ดับให้เสร็จครับช่วงนี้ว่างๆก็แคบๆครับไปหาบ่อยๆเผื่อว่าน้ำท่วมไปไม่ได้ไม่ใช่ไรครับเดี๋ยวเมียหลวงสงสัยไอ้ไรบ้างตัวพ่อน้ำท่วมกินวัน3เบื่อเลยเหรอแต่ก่อน3เดือนกินที่ เดี๋ยวไปดูภาพน้ำท่วมในหมู่บ้านน้ำลัดที่ทีมงานตัวพ่อลงไปถ่ายมาเมื่อเช้านี้ครับ
ปีนึงหนนึงเอามาครับ ว่าเวลาน้ำท่วม
อย่าไปกลางนาเลย
ว่า ตายแล้ว
เบรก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 
ครับ
เดี๋ยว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 
นายก แล้ว
จอดก่อน